สานใต้ V2 ก็เพจช่างตี๋อีสานใต้ V2 ด้วยครับ วันนี้เพจยังไม่มีคลิปลง YouTube ก็ยังไม่มีคลิปลงด้วยนะครับ ขอโทษทุกคนที่ล่าช้าไปนะครับ ที่ล่าช้าไปนะครับ เพราะว่า ช่างตี๋ไม่ได้ไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่เลยนะครับ ไลฟ์สดอยู่แต่ยังไงล่ะ แต่ยังไงล่ะ แต่ยังไงล่ะ สานใต้ V2 ก็เพจช่างตี๋อีสานใต้ V2 ด้วยครับ วันนี้เพจยังไม่มีคลิปลง YouTube ก็ยังไม่มีคลิปลง จำได้ไหม พูดออกไลฟ์สดอีกแล้ว อ๋อขอโทษทุกคนพอดี พูดออกไลฟ์สดอีกแล้ว พอดีทุกคน คือเป็นแบบนี้นะครับพ่อช่างตี๋เพิ่งโทรมาสดๆร้อน บักลาที่บักลาลูกกบ Channel สวัสดีครับ บักลาที่บักลาลูกกบ Channel สวัสดีครับ สวัสดีครับสามคนดูครับ เดี๋ยวช่างตีก็กัดนอนแล้วนะครับทุกคน นอน นอนเมื่อคืน3เที่ยงคืนอ่ะ นอนเมื่อคืน3เที่ยงคืนอ่ะ เที่ยงคืนก็กัดนอนแล้ว สามจานให้เขา อยากฟังเพลงนี้มากกับเพลงล้างจานแต่กลัว ลิขสิทธิ์อ่ะ ไม่กล้าร้องอ่ะไม่กล้าร้องอ่ะ ไม่กล้าร้องอ่ะไม่กล้าร้องอ่ะ กิสางจานไหนก็ เหมือนไม่มีประโยชน์อะไร มีหลายคนถามเนาะว่า คอมเมนต์เนี่ยช่างตีเปิดไหมเวลาจบไลฟ์ คอมเมนต์เนี่ยช่างตีเปิดไหมเวลาจบไลฟ์ ก็ต้องเปิดสิ ก็ต้องเปิดสิ ใครว่าไม่เปิดคอมเมนต์ ใครว่าไม่เปิดคอมเมนต์ อีกเสือลักจานในเขา พี่สามสีอยู่ไหนด้านนอกแต่ไปเอาพี่สามสีมานะ พี่สามสีไหนด้านนอกแต่ไปเอาพี่สามสีมานะ พี่สามสีไหนด้านนอกแต่ไปเอาพี่สามสีมานะ ไปตามพี่สามสีกัน เอาละใส่ไว้ในแมสนี่แหละ ไม่รู้ เอาละใส่ไว้ในแมสนี่แหละ ไม่รู้ ไปเอาพี่สามสีมากัน เอาแบบนี้เดี๋ยว นี่ไง ไม่ล้มละ สมศรี นี่ก็กายแล้ว ต้องยอนะ พี่เมย์สวัสดีครับ พี่เมย์ ขา นี่ ดูพี่สามสีดิ ร้องทำไม ร้องทำไม ไปอยากออกก็ออกไป อยากจำได้ไหม โอ้ยเอาเธอแล้วอยากให้เธอเดินใจ หลับหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่น ถ้าเกิดช่างตีมีเวลานะคนมีเวลาช่างตีจะไม่ไลฟ์ ไม่ไลฟ์ทิ้งไว้ทั้งคืนหรอก แล้วช่างตีก็กลับนอนแล้ว พรุ่งนี้ตื่นใต้สวนแต่เช้าเด็ดได้เกิน โอเคนะครับพี่น้องก็ นอนหลับฝันดีนะ ต้องตีขอตัวนอนก่อนนะครับ นอนดึกมาตี 2คืนนอนตี 2แล้วก็ตี 3ตี 4ก็คืนไม่ได้นอนแทบไม่ได้นอนเลย โอเคครับบ๊ายบายครับ